สวัสดีค่ะ FC ทุกท่านค่ะวันนี้ก็มาพบกับจัยซังพารวยอีกเช่นเคยค่ะวันนี้เจจะพา FC มารับชมแนวทางฮานอยมัดรวมนะคะทุกท่าน วันที่ 25 นะคะ มกราคม 2569 เนาะทุกคนเนาะ วันอาทิตย์นะคะก่อนที่เราจะไปรับชมแนวทางนะคะคำเตือนค่ะโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมเด็กอายุต่ำกว่า 18 ปีควรได้รับคำแนะนำวิดีโอนี้ทางช่องหาสถิติ ในการคำนวณตัวเลขย้อนหลังและจัดทำขึ้นเพื่อเป็นแนวทางเท่านั้นนะคะ FC ขาแนวทางที่ใจจัดทำขึ้นมานี้เป็นการวิเคราะห์แนวทางนั่นก็คือเป็นการเจาะเด่นวิ่งลูดนะคะทุกท่านส่วนคู่ที่ใจหามาให้เป็นการหาความน่าจะเป็นแนวทางมีเข้ามีหลุดนะคะไม่ได้เข้าทุกวันไม่ได้หลุดทุกวัน บางวันก็เข้าบางวันก็หลุดนะคะทุกท่านก่อนอื่นนะคะไปรับชมวันที่24กันก่อนนะคะว่าเข้าไหมหลุดหรือไม่นะคะ24นะคะใจได้ตัวเด่นมาอยู่ที่6กับ2นะคะทุกท่านนอย SD มา05947นะคะหลุดนอยอาเซียนมา77632เด้ง6กับ2นะคะเข้า7667และ3223เนาะค่ะนอยสตาร์มา68745หลุดนะคะนอยทีวีมา81536มาคู่ที่ชอบ3663นะคะทุกท่านแต่มาตัวกลับ นะคะ6ไปนอยไหนบ้างนะคะทุกท่านค่ะไปนอยกาชาดนะคะ21756ไป6556น้อยพิเศษนะคะไป88565ไป6556ไป6นะคะ6เมื่อวานนี้ไหลดีมากนะทุกท่านแล้วก็ไปนอยปกตินะคะ06296ไป6226 9669นะคะทุกคนเมื่อวานนี้นอยมัดรวมยิ้มหวานเลยนะคะทุกคนสามารถได้ทั้งเช้าและเย็นเลย นอย VIP นะคะให้5มา73621นะคะเด้งค่ะทุกคน2112 2663 36นะคะพี่น้อง6กับ2มือบ้านนี่เด้งทั้งเสาและแรงนะคะแต่ไม่รู้ว่าวันนี้จะเด้งอีกไหมนะคะทุกท่านคะเอามาต่อพี่น้อง25อ๋อใจลืมก๊อปภาพนะคะทุกคนขออภัยนะคะเจเอาไปลงในกลุ่มให้ FC เนาะทุกคนเพราะว่า FC รับในกลุ่มท่านไม่มีเวลาดูในคลิปก็มีนะคะใครอยากเข้าก็สามารถทัก ID Line ใจมาได้ตัว J ตัว A ตัว I เลข2 2ตัวเลข1 1ตัวนะคะ FC ค่ะสามารถทักมาหาใจได้ก่อนเข้านะคะ สอบถามก่อนนะคะทุกท่านมัดรวมวันนี้นะคะอยู่ที่1กับ4นะคะทุกคนเอามาจากฮานอยแยกที่ใจทำนั่นแหละทุกคนที่วันนั้นน่ะ ใจทำฮานอยแล้วอัดคลิปไม่ติดนะ ใจก็ได้เอาไปไว้ข้างหลังฮานอยมัดรวมนะคะทุกคนก็ตัวเลขมัดรวมตัวเดียวกันนี่แหละทุกคน1นะคะ1 1ค่ะ 1221ค่ะ1661 1881นะคะทุกท่านเลขกระจกของ1คือ6เลขกระจกของ4คือ9นะคะทุกคนวิเคราะห์ไปด้วยกันไม่มีใครเก่งไปกว่าใครนะคะทุกคนค่ะแต่ใจไม่ได้1991นะคะทุกคนชอบทุกคนตามได้4ค่ะ4114 4004 4994 4884ค่ะทุกคนค่ะจับคู่หนึ่งก็เสียดายคู่หนึ่งคือเก่านั่นแหละพี่น้องแอดมินนะคะ คู่ตัวเด่นนะคะ1441นะคะวันนี้ผลรวมได้1414นะทุกคนมันจะมาให้เราไหมเราไม่รู้นะคะ คู่ที่ชอบนะคะทุกท่านค่ะใจขอชอบ4994ก็แล้วกันนะคะถ้าทุกคนชอบทุกคนตามใจได้ ถ้าทุกคนไม่ชอบทุกคนเลื่อนผ่านได้นะคะไม่ว่ากันคนเราทุกคนนะคะชอบไม่เหมือนกันไม่มีใครชอบอะไรเหมือนกันหรอกทุกคนบางคนมาดูได้ทุกวันบางคนไม่ได้ก็มีนะคะแล้วแต่ความชอบจริงๆนะคะทุกท่านสำหรับแนวทางฮานอยมัดรวม25มกราคม2569ใจก็ต้องเอาไว้แค่นี้นะคะขอขอบคุณทุกกำลังใจที่ FC ทุกท่านมอบให้ สำหรับวันนี้ใจขอให้ FC โชคดีนะคะโชคโชคหมานๆสุขทุกคนเด้อพี่น้องเด้อ สวัสดีค่ะ